วันครับ
สวัสดีค่ะ คุณไพศาลและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า อ๋อตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำก็ ลงไปแล้วแล้วก็ทรงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็มีสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีให้ลุ้นระทึกค่อนข้างเยอะหลังจาก
อืม
ที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute มีการแถลงถึงนโยบายทางด้านการเงิน แล้วก็มีการเกริ่นออกมาจาก สมาชิกบางท่านว่ามีความคิดเห็นว่าไม่ควรที่จะ ต่อ คิว อี หรือว่าเอาเงินเข้ามาซื้อพันธบัตร คืออันนี้เป็นแค่ความคิดซึ่งยังไม่ใช่นโยบายจึงทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างกลัว จึงพยายามที่จะขายสินทรัพย์ที่มองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงออกมาเพื่อถือครอง ยู เอส ดอลลาร์ออกมาระยะหนึ่งก่อนทำให้ทองคำเนี่ยย่อออกมาค่อนข้างเยอะประมาณ ห้าหกสิบ เหรียญสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ทองคำสุดท้ายแล้วเนี่ยการร่วงลงแรงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อมันจะมีโอกาสที่จะ
ครับ
rebound ขึ้นมาอย่างแรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทองคำก็หลังจากไปแตะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ rebound กลับมาทำ high อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ตอนนี้ก็ยืนอยู่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เศษต้องดูค่ะว่าเอ่อทองคำมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับใหญ่เอ่อก่อนที่จะร่วงลงมาตอนนี้ก็กลายมาเป็นแนวต้านใหญ่ถ้ามีโอกาสที่จะยืนเหนืออยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ได้เนี่ยทองคำก็มีโอกาสกลับขึ้นไปแต่ถ้ายังคงยืนอยู่เหนือพันระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้เราก็ยังเป็นมองเป็นไซด์เวย์ดาวนะคะ
อืมคราวนี้ดูดูปัจจัยแล้วเนี่ยมันมันจะต้องมีอะไรยังไงบ้างไหมครับที่อ่าทองจะขึ้นหรือว่าจะลง
คือมองจากปัจจัยที่สัปดาห์นี้จะมีเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมี สามสี่ เรื่องด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นวันอังคารหรือวันพุธเนี่ยประธานประธานเฟดนายเบนเบเนเก้เนี่ยจะออกมาแถลงข่าวนะคะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยมุมมองของนายเบนเบเนเก้เนี่ยเขาก็จะมองเป็นเชิงบวกกับการที่จะเอาเงินเข้ามาในระบบเพราะว่านายเบนเบเนเก้เคยแถลงว่าถ้าเอ่ออัตราการว่างงานเนี่ยยังไม่ได้ดีขึ้นเขาพยายามที่จะอยู่ให้กดดันให้อยู่ระดับเอ่อ หกจุดหก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ดีขึ้นก็คงยังคงต้องใช้ คิว อี ต่อไปเพราะฉะนั้นต้องดูมุมมองของนายเบนค่ะวันอังคารกับวันพุธเนี่ยจะมีมุมมองในในเชิงบวกกับกับเอ่อการ คิว อี สาม หรือว่ามีเชิงลบกับ คิว อี สาม ถ้าเป็นเชิงบวกโอกาสที่ทองคำจะดีดกลับขึ้นมาก็มี
ครับ
นะคะตัวเลขถัดไปที่มองที่มีความน่าสนใจก็คือตัว Q เอ่อตัว จี ดี พี ไตรมาสสี่เป็นการประกาศครั้งที่สองการประกาศครั้งแรกเนี่ยประเมินไว้อยู่ประมาณสักจุดสามจุดห้าแล้วก็หลังประกาศเนี่ยออกมาเป็นลบ ลบจุดหนึ่งซึ่งครั้งที่แล้วทองคำก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะดูค่ะว่าวันพฤหัสเนี่ยออกผลออกมาจะเป็นยังไงถ้าเป็นลบเหมือนเดิมหรือว่าต่ำกว่าจุดห้าตามที่คาดการณ์ก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวสนับสนุนให้ทองคำขึ้นมองแล้วเนี่ยของสัปดาห์นี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่สนับสนุนให้ทองคำขึ้นแต่ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคต้องมองว่าสามารถเบรกหนึ่งหกสองห้าได้ไหมตัวสุดท้ายที่เชื่อว่าเป็นไฮไลท์หลักเลยนะคะ
อืม
ครับ
ก็คือการตัดงบประมาณการคลังของของทางซีกอเมริกาซึ่งถูกเลื่อนมาจากวันที่หนึ่งแล้วก็มาให้มันมีผลใช้ในวันที่หนึ่งมีนาเลื่อนจากหนึ่งมกรามาหนึ่งมีนานะคะจะมีการตัดงบประมาณวงเงินประมาณ แปดจุดห้า หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งต้องดูว่าจะมีความชัดเจนแค่ไหนแล้วก็วันที่หนึ่งมันก็อยู่ภายในอาทิตย์นี้นะคะเพราะฉะนั้น สามสี่ ตัวเนี้ยถ้ามองในมุมมอง YLG เนี่ยมันเป็นเชิงบวกทั้งนั้นแต่ต้องดูว่าแรงสนับสนุนในการซื้อเนี่ยสามารถทำให้ทองคำกลับเข้ามายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ได้ไหมแต่ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันยังเป็น sideway down อยู่ตราบใดที่ยังไม่สามารถเบรกหนึ่งหกสองห้าได้
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วมองแนวรับสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเอ่อรับแรกอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ รับที่สองอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นี่เป็นจุดวัดใจเลยนะคะถ้าเบรกเนี่ยทิศทางของทองคำอาจจะกลับเป็นเทรนขาลงไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
อ่าและทางด้านปัจจัยลบพอจะมีที่เข้ามากระทบพอจะมีไหมครับสำหรับสัปดาห์นี้
คือปัจจัยลบในสัปดาห์นี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เราให้เราให้อยู่ทางซีกอเมริกาซะส่วนใหญ่เพราะนั้น สามสี่ ตัวนี้เป็นปัจจัยบวกหมดส่วนการเลือกตั้งของอิตาลีจริงๆแล้วไม่ว่าจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็เป็นเชิงลบกับทองคำทั้งนั้นนะคะแต่ด้วยความที่ทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีกอเมริกาหรือซีกยุโรปถ้าเราเอ่อมองว่าตัวไหนมันมีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัจจัยอื่นก็จะกลายเป็นปัจจัยรองไปค่ะ
ครับ
อ่ะ
ก็สรุปว่าสัปดาห์นี้เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นไปได้สูงสุดเนี่ยก็คือต้องไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบห้า นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนว่าถ้าจะปรับตัวลงมาร่วงต่ำสุดเลยนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ถ้า เรามองว่าไม่น่าจะเบรกคือให้ไว้ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แต่ถ้า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ยืนอยู่ต่ำกว่านั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องปรับ วิธีมุมมองในการลงทุนเลยอะค่ะปรับพอร์ตในการลงทุนเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนสัปดาห์นี้ยังไงดีฮะ
ก็ต้องดูค่ะว่าเอ่อ ทำกำไรระยะสั้นแต่ละวันไปก่อนแล้วก็วันที่มีไฮไลท์อย่างวันอังคารวันพุธวันพฤหัส สามวันนี้เนี่ย มุมมองของ YLG ก็ยังมองเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับว่าถ้าวันนี้มีการย่อหรือวันนี้อยู่ที่ปิดตลาดอยู่ที่ระดับหนึ่งแปด หนึ่งห้าแปดห้าขึ้นไปก็คงจะต้องเป็น follow buy ขึ้นไปหรือว่าถ้าปิดต่ำกว่านี้ก็ก็เป็นการซื้อเพื่อที่จะไปขาย เพราะว่าพอสามวันนี้มีโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นด้วยได้ค่อนข้างสูงมากอะค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับท่าน
ค่ะ ส่วนส่วนแนวต้านของวันนี้เรามองไว้นะคะ
ครับ
วันนี้คงแกว่งไม่เยอะเพราะวันนี้นักลงทุนจะต้องคอยวันอังคารวันพุธแนวต้านของวันนี้ให้ไว้แค่หนึ่งห้าแปดห้าเป็นต้านแรกต้านที่สองอยู่หนึ่งห้าเก้าเจ็ดค่ะเชื่อว่าจะอยู่น่าจะอยู่ในระดับนี้ค่ะ
ครับอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ฮะ
ครับ
ก็ดูราคาทองที่เคลื่อนไหวอยู่ล่าสุดเนี่ยนะตลาดสปอต